เอาละครับ สวัสดีครับผู้ชมครับผมเอกิเอกิคุงนะครับพวกเกม Fortune Summoner Secret of the Elemental Stone นะโอ้โห ชื่อค่อนข้างยาว ยาวชิบเป่งนะฮะ โอเคครับผมจะเป็นเห็นมีเขาทำแบบ FC ครับบอกว่าพี่เอขอแบบ มุ้งมิ้งมุ้งมิ้งกุ้งกิ้งหน่อยอะเพราะว่าเห็นแต่แบบชืดกระเดือกคนตลอดเลยนะผมโอเคครับ ถ้าคุณต้องการอย่างนั้น ผมจะให้คุณเดี๋ยวนี้เลยนะครับ โอเคมาดูกัน นะครับ กดอะไรวะอ๋อ X Difficult Easy ใช่ไหม มันปรับไปได้เหรอ Easy Normal Hard Expert วอ Normal พอ Auto Hard on ไปก่อนแล้วกัน โอเคครับ รู้สึกว่า พอผมใช้ จอยสติ๊กนะฮะรู้สึกว่ามันจะเร็วมากเลย โอเคครับ Elemental Stone นั้น มีพลังที่กับวิญญาณอยู่ มีทักษะมีบริจี้ที่เรียกว่าเวทมนต์ เอาง่ายๆแล้วก็คือไม่ค่อยแปลออกเท่าไหร่นะ ในประเทศแห่งสกอตโฮม สามประเทศนั้น ตั้งแต่นั้นมา ในการสร้าง stone ครั้งแรกนั้น ใช้ พลังเวทของผู้คน และชีวิตของผู้คน นี่คือเรื่องราวของเด็กผู้หญิงตัวเล็กคนหนึ่ง ที่อาศัยอยู่ในสกอตโฮม นะคงจะเป็นเด็กผู้หญิงคนนั้นคงจะเป็นตัวเอกนั่นเองนะฮะโอเคครับผม นะอันนี้จะเป็นเรื่องราวว่ามีการ สร้างElemental Stone ขึ้นมานะฮะแล้วก็เด็กผู้หญิงคนหนึ่งก็เป็นเรื่องราวตัวหลักนั่นเอง โอ้โห Town of Tokines ชื่อแม่งสุดๆแหมมุ้งมิ้งกันเลยทีเดียวนะฮะผู้ชมครับผม สุดท้ายนะ ดูสิอาเช่ นี่มันเมืองใหม่เลยนะเนี่ย เย่ เรามาที่นี่กันได้ นี่คือโทกิเนสสินะ เราจะอยู่ที่นี่ตั้งแต่เราจะเป็นเด็กอาเช่ พระเจ้า จะอวยพรให้จำไว้นะเย้ นั้นผู้คนนั้นผู้คนนั้นร้านแล้วก็ ของเยอะแยะหมดเลยเฮ้ยห้อง <laughs> ร้านของเราอยู่ที่เมืองนี้ด้วยใช่ไหม และมีคนอาศัยอยู่ใช่ไหม ฉันอยากเห็นหน้าอยู่ไหนวะ มึงจะพูดบ้าทำไมวะเนี่ยอยู่ <laughs> ทาง อยู่ข้างหลังเมืองอ่ะ ทางเขาเรียกว่าอะไรถนนทีหนึ่ง เยี่ยม วิ่งเลย แม่งพ่องมาเลย <laughs> เดี๋ยวก่อนนะ เดี๋ยวอะไรกันไม่รู้ <laughs> โอเคครับ โอ้นี่มันบ้านใหม่เรานี่ว่า แล้วก็เป็นไอที่เก็บของใช่ไหม <laughs> โอ้ นี่คือ item shop ของเราใช่ไหมดูสิแม่งโอ้ มันหนักมากเลยนี่มัน บ้านของแม่ตั้งแต่เป็นบ้านเก่าใช่ไหมที่รัก ฉันเชื่อว่าฉันจะอยู่ที่ร้านนี้แหละ ช่วยไปทาวฟ็อก ไปอะไรประจำวันเนี่ยนะอันนี้นะ เยี่ยมอาเช่เราต้อง ใครเนี่ย ไปช่วยร้านอื่นๆนะต้องจำไว้นะ โอ้กูก็ได้ว่ะกูสัญญา <laughs> แล้วก็วันนี้ฉันต้องการให้เธอช่วยเกี่ยวกับ การเคลื่อนไหวที่อะไรต่างๆเนี่ยเป็นเด็กดีนะ ที่ต้องช่วยนะอาเช่ โอ้โหร้านโอ้นี่ชั้นหนึ่งอะเนี่ยโอ้บ้านกูนี่ สุดยอดไปเลยโอเค ฉันต้องการช่วย น้องอิม เวลาเคลื่อนไหวกดกูรู้แล้ว <laughs> โอเคอดึบอดึบอดึบ วิ่งอันนี้เดินนะฮะอันนี้วิ่งอาชูบ เอ็ก อ่ะออกโดดโดด ไป เก็บดาบ เก็บดาบ ชักดาบ ฟัน เก็บดาบชิง ถือว่าแหลม ตัวไงวะ กดโอโดด มีสไลด์ด้วย ถือว่าแจ่ม อะไรเจออะไรอะ ว้าวนี่มันห้องกูนี่ว่า กูมีห้องแล้วอยู่ชั้นบนด้วยสุดยอดไปเลย ช็อกโกแลต ดีมากเลยเยี่ยม โอ้ มีน้องกระต่ายด้วยคุยกูได้ปะเนี่ยอุ้ยสมบัติเปิดโอ้โหสุดยอดนะครับ สโตร์ ห้องเก็บของนี่เองนะฮะโอเคมีไหมไม่มีเหี้ยเลย นี่ก็ไม่มีครับพอเริ่มเล่นมานี่เองโอเค ไปแล้วครับไปแล้วชั้นล่าง ประตูเข้าได้ไหม ล็อกก็บ้านกูล็อกข้างในวะ เอาแม่ คุยไปหน่อยเฮ้แม่ ให้ช่วยอะไรเปล่า น่าจะมีนะ ถ้าเธออยากช่วย จะไปที่สแปกอะไรเนี่ยแหละ ไปที่ถังเหรอ แล้วก็ไป room setting for them โอเค ไปที่ bedroom แล้วก็ไปที่ประตูนะgo to the door walk in the pit โอเค ให้วันนี้ใช่ไหมใช่ปะ เออได้เว้ย โอ้บนหลังบ้านว้าว นี่มันอะไรวะเนี่ย ถังอยู่ที่นี่ใช่ไหมเยี่ยม ผมคิดว่าแม่ ชอบเป็นคนใช้ความรุนแรงนะ <laughs> แต่เราก็ พังด้วยดาบดีกว่า โอเคครับ กด Z กูมีปุ่ม Z วะ ชักดาบออกมาวัน ไม่มีวัน ฟันฟัน ฟัน ฟันโว้ย หักหมด ไอ้ยา ชุบ ถือว่าเจ็บอะไรอ่ะ คุณพ็อปสตองเกอร์จุยเหรอ inside closet มันคล้ายเป็นน้ำผลไม้มั้ง มีอีกไหมไม่มีนะ โอเคครับ วิ่งดีครับ ไปกันเถอะ มันมีอะไรใช่ไหมที่จะทำแล้วหาแม่แม่ครับเมื่อกี้ผมตีหมดเลยหนูตีหมดเลยคุณแม่คุณแม่พูดกูเมื่อกี้คุณแม่คุณแม่ต้องชักดาบกับคุณแม่ <laughs> โอเคเก็บกระโดด เยี่ยมมากอาเช่เอาละ ไปที่กองใหญ่ๆอ่ะที่ ห้องเก็บของที่นั่นมีทางหนึ่ง กด ที่กำแพงใช่ไหมชั่วชั่ว <laughs> ใช่ ห้องเก็บของอยู่ประตูด้านล่างโอเคครับผมไปดูก่อนเดี๋ยวไปดูก่อนกระโดดชึบ ดีกว่าเดอะแมทริก ประตูเปิดเกาะประตูได้ปะ ไม่ได้ อ่านต้องมี มาเชลช็อกโกแลต มาชีมาช็อกโกแลตมีได้ปะ อ่านไหมอ่านวะต้องมาเพราะอะไร หนังสือเล่มนี้เกี่ยวกับเพื่ออาเช่ให้เข้าใจโอเค Are you found book title book of sword ก็กูดาบ content book where ให้อาเช่เข้าใจนั่นเอง เอ้ยเจออะไรอะตัง copper coin ทองเหรียญทองแดง ปามารินพาต้องอ่านไหมอ่านดิครับ เจ็ดแค่โอ้โห นักเวทมนต์หญิงมารีนแล้วก็ทำกอบลิน เกี่ยวกับพรวิเลจฉันในสุดฉันก็ทำได้ ผู้หญิงกับ โกลเด้นกับสีทองอะไรนะหางสีทองเหรอหางผมสีทอง ดูเหมือนว่าอยู่ที่ เมืองข้างด้านหลังแล้วก็ผู้คน รู้สึกเหงาบางทีนะ แต่มีคนเดียวเท่านั้นที่ไปที่นั่นได้เป็นผู้ชายคนหนึ่ง เขาให้มารินนะแล้วก็ ถือว่าเป็น Twintelle นักรบหญิง Twintelle โอ้โหนะฮะ น่าจะอย่างนั้น มาริน member จีนเพชรอะไรวะ magic guy เราอายุ14เหรอ ตอน หล่อนเป็น ผู้หญิงที่ยังอายุน้อยอยู่เลย แล้วก็ มีคนพูดว่าหล่อน พลังเยอะชิบหาย <laughs> มองดูมารินก็คืออาจจะไม่ใช่เป็นเด็ก แต่ว่าเป็นเด็กที่ทำผิดพลาดได้บ่อยขึ้น และหลังจากนั้นมาเสียงของเขานั้นก็ พูดถึงมารินตลอดเลย แล้วก็มีไม้เท้าสีชมพู <laughs> ทำให้เธอเห็น แล้วก็ ชื่อ Anchor นะ ไม้เท้าชื่อว่า Anchor นะครับ โอ้โหแม่ง แล้วก็คุณผู้ชมว่ามันเป็นไม้เท้าที่สุดยอดมาก โอเคปลอดอ่านตอนต่อไปกูระเบื่อจริงๆ มารินเหรอ โอเค คุณแม่ไม่มีใช่ไหมคุณแม่ ไม่มีนะ โอเคเดี๋ยวหนูจะได้ลงคุณแม่ คุณแม่หนูลงแล้ว โอเค ลงแล้วจ้ะ ดีใช่ไหม เปิดประตู ห้องเก็บของ นี่ห้องใต้ดินของเราใช่ไหมเนี่ย ใช่จ้ะ ว้าว นั่นกล่องใบใหญ่นี่ว่า โอ้ ใหญ่ชิบหายเลย ไงก็กูอีกจะต้องการที่จะผลัก ไปที่กำแพง move heavy stuff โอเคครับผม ดัน อือชะ คุยฟันก่อน อ๋อ โดดได้ด้วย โดดได้ เก็บของ แล้วมีไหม มีไหม ไม่มีนะไอโอเคครับ อ๋อ ดันดันดัน อุ้ยชะ ยุยชะ โอเคครับ มีไหม ไม่มี โอเค เอาฟันดาบ ทำลายข้าวของฮะ ทำลายข้าวของ ทำลายข้าวของ ทำอ่ะ เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย ยัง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  เดี๋ยวเข้าไปก่อน เข้าไปก่อน โอเค โอเค ไม่มีใช่ไหม เก็บดาบ โอเค ออกจากประตู คุยกับพ่อมั้ง อาเช่ ไปวิ่งไปที่ อะไรใช่ไหม โอเค ฉันต้องการให้เธอไปที่อาวุธ นะ ไปซื้อมีดให้หน่อยคำสั่ง ออกจากบ้านไปแล้วก็ไปทางขวาใช่ไหม แล้วก็ไปที่เมืองอันแรก หลังจากนั้นซื้อ หลังจากนั้น ร้านอาวุธ ทางซ้าย แล้วก็ shopkeeper แล้วก็เอาซื้อมีดกลับมาที่นี่ เอาอาเช่ ไว้เช็คด้วยได้พ่อ ได้เลยพ่อง โอเคครับ ก็คือได้ก็สั่งจากพ่องนะฮะ ว่าให้ไปซื้อมีดให้หน่อยนะฮะ จะไปฆ่าเมียไว้ที่ <laughs> คุณแม่คุยคุณแม่หน่อย ขอบคุณมากอาเช่ แค่นี้ตอนนี้โอเคแล้ว ถ้าเธอ ไม่ให้พ่อไปช่วยก็เดี๋ยวเราให้เราไปช่วยพ่อนะครับ คุณแม่ คุณแม่ขา เอาละค่ะ โอเคค่ะ ออกจากบ้านไปนะคะ ไปทางขวานะคะ แล้วก็ไปที่เมืองแรกนะคะหลังจากนั้นก็ไปซื้ออาวุธนะคะอาวุธนะคะผมอาคาไป shopkeeper นะคะ แล้วก็ซื้อเมื่อกี้มา โอเคค่ะ คุณพ่อไปแล้วค่ะ เพเปอร์วอลฉันต้องการทุกๆอย่าง ถ้านายอยากรู้ Welcome the Profing Shop อ๋อร้านเรานี่เอง มีไหมตรงนี้ โอเค มีอะไรอะ นี่มัน capsule machine นี่ว่ากูว่ามันต้องมีสุ่มแน่ๆ ถ้ามีเงินก็สามารถที่จะหมุนได้ทำไมไม่เอาว่าบ้านกูจะชัด <laughs> โอเค มีไหมตรงนี้ ไม่มีนะ โอเคครับ ไป เอาละได้คำสั่งจากคุณพ่อนะคะ ให้ไปซื้อ อาวุธใช่ไหม วิ่งเลยค่ะเอี๊ยดเอี๊ยดก่อน ไปเยี่ยมแขกบ้านแขกเมืองก่อนคุณแม่ โอเคค่ะคุณยาย สวัสดีค่ะคุณยาย คุณยายขาคุยกูสิค่ะคุณยาย โอ้ เธอคืออาเช่ใช่ไหม ใช่กูชื่ออาเช่ไงกูรู้ได้ไงวะ คุณยาย ฉันรู้แล้ว ฉันจำได้ ตั้งแต่เธอเอายายเธอ โอ้ แม่งแบ็คฝัดอีกแล้ว ตั้งแต่เล็กโอเคค่ะคุณยาย คุณยายดูขอคนบ้านนะคะ อุ้ยแมว กูนี่ดูดแมวเลย เหงา เหงา โอเคค่ะ คุณยายมีอะไรไหมคะคุณยาย ไม่มีของใช่ไหมคะคุณยาย คุณยายชั้นสองเนี่ยคุณยาย ทอน not inside the over อะไรวะ ทอนดออะไรแบบ ดึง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 โอเคค่ะคุณยาย คุณยายมีอะไรใช่ไหมคะคุณยาย คุณยายเดี๋ยวขอออกค่ะคุณยาย คุณยายไปแล้วค่ะคุณยาย โอเคครับ ไม่มีนะเนี่ยหุ่นร่างกา หุ่นไล่กา ขวัญได้ไหม ขอฟันหน่อย โอเคค่ะ เก็บค่ะ เรียบร้อยค่ะ จัดไปเพื่อนอย่าให้เสีย เมืองนี่เมืองอะไร อ๋อ ไปทางขวานี่นะนี่นะนี่ เข้าไป เขาถามว่าอยู่ไหนคะ อยู่นี่ค่ะ คุณลุง คุณลุง กูขอมีสักเล่มหนึ่งนะคุณลุง Welcome welcome ยินดีต้อนรับ นี่คืออะไร customer ฮัลโหล mister Weapon ใช่ไหม ใช่แล้ว มีอะไรปะล่ะ มีเรื่องน้อย ให้ช่วยไหมล่ะ หืม อะไรนะมีคุณหนู ต้องการมีดเหรอ พ่อฉัน ว่าจะมี ดาบนะ ฉันมีทางแพ้อยู่แล้วล่ะ ทางแพ้ผู้ชายแล้วล่ะ เพราะว่าเก่งมันจะมาจากโรงเรียนเก่า เยี่ยม โอ้เยี่ยมมากเลยสุดยอดจริงๆเลย คุณหนูฉัน รู้สึกว่าเยี่ยมมากด้วย นี่คือบนที่สุดเลยครับตัวเองเอาละ ต้องการอะไรมั้งวันนี้ โอ้ใช่แล้ว พ่อกูเนี่ย ต้องการมีดอ่ะ มีดทำมือใช่ไหม อยู่นะคุณไม่มีความฟิลกูว่าต้องไปหาของแน่ๆอะไรเงี้ย ลูกสาวของอาเช่ ใช่แล้ว เข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเออใช่เดี๋ยว เยี่ยมมากเลยเดี๋ยวเอามีดไปนะ ได้แล้วครับได้มีดแล้ว ขอบคุณมาก คุณลุงเอาละ ทีไปหาพ่อมึงไปแล้วฮะแล้วก็ ไปหอทางแห่งดาวใช่ไหมใช่ พ่อหนูใช้ที่เป็นนักดาบที่ที่สุดเลย นะในการนี้เลยโอ้ใช่ เป็นเรื่องราวของพามฟิลน่าเป็นนามสกุลของพ่อของอาเช่นะฮะ นะเป็นนักดาบที่สุดเลยแล้วก็เป็นใจสุดแห่งยุคอะเจเนอเรชันว่ายุคนะครับผม แต่จะจำได้ว่าการจะได้ยินเสียงแต่ว่าหลังจากต่อสู้นั้นมี monster ตูนเข้ามา ขอโทษนะฉัน ไม่น่าพูดเลยมั้งนะฮะแล้วก็ลูกสาว ไม่น่าพูดกับลูกสาวนักตัวคนนี้เลย Battle and Skill with Blade พ่อของเธอคงรอแล้ว พ่อทำดีสุดละอาเช่ฮิฮิเฮ่คุณลุงฉันต้อง เอาเมื่อไหร่จะได้ดาบสักทีวะโอเคโอเค you come come นี่ทำซีหลังนะอาเช่ได้เลยคุณลุง คุณลุง ประกันอาเช่ไปบ้านกับบ้านให้ดีนะ ก่อนโอ้กางเกงใน <laughs> แหมใส่ได้ปะเนี่ยโอเคคุณลุงคุณลุงเข้าไม่ได้ค่ะคุณลุง โอ้โห ได้ไหมไม่ได้ไม่ได้เออฟืบมาแล้วลองหน่อย จุ๊บเก็บดาบโอ้ลืมไปพ่อไม่มี สวอตดาบอ่ะอ้าวเย็นแล้วเหรอ ทำไมเย็นจังเร็วจังวะ ตอนนี้ monster เยอะมากๆเลยที่จะสายเกินไป ก่อนที่มันจะปลุกขึ้นมา ฉันเป็นอะไรอะ มินาซ่าและที่ magic อ๋อนั่นเป็นอ๋อ magic school เป็น คนสอนนักเวทมนต์มั้งแต่ teacher อ๋อไม่ใช่เหรอ very very sticking นักล่าหัวหน้านักล่าสมบัติ บอกว่า ไปที่สวดเหรอ โอเคฮะ จะมาเข้าทีหลังแล้วกันชึบ โอเค พ่อจ๋าหนูกลับมาแล้วจ้ะพ่อ พ่อจ๋าพ่ออยู่ไหนจ้ะพ่อห้อง พ่ออยู่ไหนพ่อโอเคครับพ่ออยู่นี่ อ่ะคุณพ่อให้พ่อคะนี่ที่ต้องการค่ะ ขอบคุณมากอาเช่ วันนี้ก็ทำเรื่องช่วยเรื่องใหญ่ๆดีนะอาเช่ เป็นเด็กดีมากเลยเนี่ย เอาละ เดี๋ยวได้เวลาพรุ่งนี้ก็ไปโรงเรียนแล้วเป็นวันแรก ตื่นเต้นไหมล่ะแย่ ถึงทำทุกสิ่งอย่างเองอาเช่ โรงเรียนใหม่เนี่ยเป็นโรงเรียน Magic School ใช่ไหมเป็นโรงเรียนเวทมนต์ใช่ไหมใช่แล้ว ทำมาเรียกกันว่ามินาซ่าและทิท Magic School ชื่อโรงเรียนมันก็ยาวแล้ว <laughs> ยังไงก็สู้ช่วงเรียนเราไม่ได้แล้วฮะยาวชิบหายเลย <laughs> แล้วก็ เขาต้องอยู่ในโรงเขตโรงเรียนเท่านั้นนะ คิดว่ามันจะ ดีไหมที่อาเช่ไม่มี ถ้าไม่มีเวทเหรอไม่ใช่มั้งก่อนนั้น เอาละ ทีนี้ก็ไป ตั้งแต่ที่ไปเรียนเวทมนต์นะครับก็ไป นอนอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะไปโรงเรียนเก่าไปโรงเรียนธรรมดา หลังจากนั้นขึ้นมาเด็กๆก็ มีความจินตนาการนะครับว่าทำยังไงต่อไปได้ โอเค เอาละเอาจริงๆนะเอาได้ฉันจะได้เรียนรู้เวทมนต์แล้วจริงๆใช่ไหมโอเค ฉันไม่มีทางลืมทุกคน ตั้งแต่เป็นเด็กก็ล็อก ฉันสามารถใช้ เวทมนต์ของดาบแล้วก็เอาเวทมนต์ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย <laughs> คิดว่ามัน มาเรียน เวทมนต์ด้วยเหรอโอ้ใช่ฮีฮี <laughs> โอ้พาโคตรเมื่อยเลย อาเช่ เธอต้อง ไป รีบไปนอนแล้วนะพรุ่งนี้ก็กินรีบกินอาหารค่ำแล้วก็ไปนอน เดี๋ยวนะโอเคโอเคคุณแม่ โอ้โหน่ารักอ่ะชุดน่ารักมากอ่ะ เหนื่อยจริงๆเลยหลังจากที่ไปช่วยงานหนักๆเนี่ยโอเคสำหรับวันนี้สุดยอดไปแล้วแล้วก็พรุ่งนี้ก็ได้เวลาไปโรงเรียนแล้วจ้ะโอเคนอนจ้ะ เวลาเช่ เฮ้ยช็อกโกแลต คิดว่า เราจะ ลืมเพื่อนไปแล้วนะ แต่ว่า ไม่อาจารย์คูณเป็นยังไงบ้างเพื่อนที่อยู่โรงเรียนใหม่นะฮะ ฉันคิดว่าในหัวฉันเนี่ยตั้งแต่แม่แล้วก็พ่อ ทำร้านขายของขึ้นมาฉัน จะได้ไปโรงเรียน ของฉันในพรุ่งนี้แล้วสินะแล้วก็โรงเรียน ฉันจะไปที่มิซาน่าและทิศนะไปโรงเรียนนะแล้วก็เป็นเวทมนต์คาเวทมนต์เวทมนต์นะว้า ฉันไม่เคยเห็นเวทมนต์มาก่อนเลยฉันไม่สามารถหยุด ตัวได้แล้วโอ้ฉันรอไม่ไหวแล้วในวันพรุ่งนี้ จ้า ง่วงแล้ว ราตรีสวัสดิ์ช็อกโกแลตคงเป็นชื่อกระต่ายฮะ โอเค อย่าไล save นะครับ save ดีครับรอแล้วครับโอเคครับ ก็เดี๋ยวสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับผมวันนี้ว่างนอนเลยครับผมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างให้ดูคร่าวๆครับว่า นะครับเกมนี้เป็นเกมยังไงครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้พาไปก่อนแล้วครับผมสวัสดีครับ